ตอนนี้คั้นน้ำขายคั้นน้ำแล้วก็ขายอยู่หน้าสวน ตอนนี้พอขายขวดละ10 บาท แต่ว่าก็มีลูกค้าหลายคนเพิ่นมาขอซื้อท่อนพันธุ์ณตอนนี้คือได้มีรายได้จาก คั้นน้ำครับท่อนพันธุ์ในบางส่วนขายคู่มือนะครับแล้วก็บางมือก็หมดบางมือก็บ่หมดหน้าฮ้อนเนี่ยบ่ต่ำกว่า200 ขวดต่อมือ รายได้ขั้นต่ำคือยังบ่ได้เลยได้ค่าแรงขั้นต่ำ300 400ช่วงสูงๆได้พันกว่าก็มี หรือว่าบางช่วงที่เขาขายท่อนพันธุ์เขาก็จะบวกไปอีกนะครับได้ค่าท่อนพันธุ์นำนะครับได้หลายกว่านี้ถ้าในความรู้สึกของพ่อเนี่ย ถือว่าได้หลายได้700-800นี่ก็ได้หลายแล้ว เพราะว่าขายอยู่หน้าสวนเนี่ยบ่ได้ไปเสียน้ำมันรถบ่ได้เสียเวลาไปเฮ็ดทางอื่นนะขายอยู่เฉพาะตั้งอยู่หน้าสวนให้แม่บ้านขายผู้เดียวเขาไปเฮ็ดทางอื่น งานอยู่สวนก็บ่เสีย นะครับรายได้ส่ำนี้ถือว่าพออยู่ได้แล้วพื้นที่มันนี้ทั้งหมดมัน15ไร่ที่ปลูกอ้อยเนี่ยก็ประมาณ2ไร่นะรวมทั้งในสระและก็คันแท่นาประมาณ2ไร่ถ้านับรวมระหว่างขอบสระนี่กับคันแท่นาที่ขยายปลูกที่นี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ2ไร่เศษๆถ้านับเป็นกอก็ประมาณ700-800กอ วิธีการจัดการรุ่นปลูกวิธีการแบบให้มีผลผลิตทุกเดือน ก็คือปลูกเป็นรุ่นปลูกเป็นเดือน แล้วแต่ว่าเขามีเวลายามไหนเดือนหนึ่งอาจจะปลูก10 หลุม 20 หลุม ก็แล้วแต่เขามีเวลาว่าง เวลาตัดมันไม่ได้ตัดทีเดียวทั้งหมด มันต้องตัดขายเป็นรุ่นเป็นกอไป อ้อยมันก็เลยมีเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเขาก็จะมีอ้อยขายตลอดทั้งปี